สวัสดีค่ะ มาเจอครัวคุณภีมวันนี้นะคะ ก็วันอังคารนะคะ โอ้โห ชุดสวยมากเข้าครัว แม่ครัวหัวป่ามาก ก็อาการดีขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าครัวคุณภีมวันนี้คุณคุณภีมจะทำอะไรทานนะคะ ที่บอกมาเช้าไปหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว <laughs> นี่น่าฉันดูมีความสุข อะไรก็ไม่รู้ เหมือนกล้วยที่สุก เมื่อวานกินกล้วย ก็อะไรยังไม่รู้ เดี๋ยวว่ากันค่ะ ค่ะวันนี้พี่พิมจะทำต้มจืดนะคะ นี่ก็ไปซื้อเครื่องต้มจืดมาค่ะเนี่ยค่ะ เครื่องมันก็ครบเหมือนเมืองไทยเลยนะคะ ถามว่าหวานไหมก็หวานนะคะต้มจืดนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะโอเคนะคะ เราก็เอาพวกนี้นะคะ อย่าเพิ่งเอาเส้นลงนะคะ โอเคค่ะ หมูสับก่อนสิลืมไป อืม นี่ค่ะ เห็ดเราลงไปก็ได้นะคะ เพราะมันต้องใช้เวลานิดนึง ตรงนี้เราก็ใส่คนอหรือก็ได้นะคะ พี่พิมพ์ใส่คนอหมูไปแล้วค่ะวันนี้ไม่ได้ใช้คนอนะคะ เพราะว่าเราไม่มีน้ำซุปเหลือนะคะ ทุกทีจะมีน้ำซุปทำไว้หม้อใหญ่ๆ อือหือคนอก็คนอน้ำซุปทำเองก็ทำเอง เข้าใจไหมไม่ได้โกหก รู้เรื่อง ค่ะ ต่อไปก็เป็นเมนูต่อไปนะคะ ก็เปิดไฟนะคะ เพราะว่าจะเป็นผัดผักรวมนะคะ พี่พิมพ์ก็จะมีหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ตรงนี้ bell pepper สีแดง หัวหอม หมู หน่อไม้ดองค่ะ นางเอกของนางก็คือหน่อไม้ดองค่ะ ที่บอกว่าเปรี้ยวๆเพราะเปรี้ยวปากอยากทานหน่อไม้ดอง ท้องยังไม่ทันจะหายดีนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะเราต้มลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็กระเทียมนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย น้ำปลาแล้วก็ซอยซอสนะคะ หรือซีอิ๊วขาวนั่นเองนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเบาไฟตรงต้มจืดก่อนนะคะ ต้มจืดเราก็ต้องใส่ซอยซอสนิดนึง อือหือ เราจะไม่ใส่เกลือนะคะ เราก็จะใส่น้ำน้ำปลานะคะสำหรับพี่พีมนะคะ นิดนึง ค่ะ แล้วก็คน เดี๋ยวเราจะมีคลิปพิเศษนะคะ คลิปเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็ชิมนะคะ ทัพพีใหญ่ไปนิดนึงนะ อืม หวานน้ำต้มกระดูกค่ะ กระดูกหมู ค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ เชสเตอริลพี่ดัน เราก็จะต้องทำอย่างนี้ ใส่กระเทียมลงไปเจียว เจียวกระเทียมให้หอม นะคะ เสร็จ หลังจากนั้นก็เจียวไปอย่างนี้เรื่อยๆ เจียวไปเรื่อยๆ นะคะ ตอนนี้ไฟมันร้อนแล้วนะคะ กระเทียมก็เหลืองแล้ว เราจะไม่ตัดต่อคลิป เราตัดต่อช็อตนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปนะคะ เป็นหมูนะคะ เราก็หมูไปพัดนะคะ ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะต่อไปนะคะน้ำปลา เค็มนิดนึงนะใครคลุกพริกขี้หนูใส่ก็ได้นะคะแต่พี่ไม่อยากทานเผ็ดมากแล้วก็น้ำมันหอยนะคะหมดพอดีค่ะ ฟินาเล่ ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะอย่าใส่เยอะโซเดียมสูงไม่ดีต่อร่างกายนะคะเสร็จแล้วก็คนไปนะคะตรงนี้ให้มันเข้ากับเนื้อหมูนะคะ เป็นการแบบว่าที่ครัวคุณภีมจะต้องทำอย่างนี้เพราะว่าให้ซอสเข้าไป marinate แบบ ใช้ความร้อนอะไรประมาณนี้นะคะผิดหลักการก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันจ้า ค่ะต่อไปนะคะก็ใส่นี่เลยค่ะ หน่อไม้ฝรั่งนะคะเบลลงไปเลยนะคะเบลหวาๆนะคะ อือหือ ตอนนี้กำลังติด Socialcam ของ ไก่ต้มค่ะชิกกี้ชิกกี้นะคะไก่ต้มชิกกี้นะคะ ทิฟฟานี่นั่นเองค่ะชอบชอบนางค่ะชอบตั้งแต่สมัยประกวดแถว อะไรนะตรงแถวรัชดาสมัยนั้นที่เดี๋ยวนี้ผับเขาไม่อยู่แล้วอะลืมไปละชื่อผับอะไรนะไก่ต้มให้ดูแล้วบอกด้วยว่าชื่อผับอะไรนะที่เคยประกวดตอนนั้นนะที่ไก่ต้มได้ที่หนึ่งที่เป็นผมสวอนอย่างเงี้ย โอเคค่ะต่อไปค่ะหน่อไม้ฝรั่งเออไม่ใช่หน่อไม้ฝรั่งค่ะหน่อไม้ฝรั่งลงไปแล้วเราก็ต้องใส่หน่อไม้ไทยนะคะเป็นหน่อไม้ดองค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องฝรั่งกับคนไทยนะคะ เห็นไหมล่ะ เป็นการผสมลงตัวที่แบบว่า เก๋ไก่นะคะเดี๋ยวเจอกันจ้ะ ค่ะนี่เห็นไหมคะนี่ก็เป็นหน้าตาผัดหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็หน่อไม้ไทยนะหน่อไม้ดองน่าทานไหมคะ รสชาติแบบว่า KAREN PEEM ฟินค่ะ ค่ะต่อไปเราก็ใส่ วุ้นเส้นเลยนะคะ เปิดแก๊สให้แรงเออเปิดแก๊สนะเปิดไฟให้แรงนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะต่อไปก็ใส่กระเทียมเจียวนะคะหมดอีกแล้วค่ะยังไม่ได้ซื้อเลย อย่าใส่มากนะคะ โอเค เมื่อวานไปแล้วมันมีแต่หัวหอมหอมแดงเจียวค่ะแล้วก็พริกไทยนะคะ เป็นซุปที่อลังมีแล้วก็นี่ค่ะต้นหอมผักชีจบข่าวค่ะ มีขึ้นช่ายก็ใส่ขึ้นช่ายแต่เจ๊ไม่มีขึ้นช่ายค่ะรอบนี้ค่ะ เสร็จนะคะเราก็ ผู้ช่วย thank you honey เห็นไหมล่ะ หอมมากเลยค่ะต้มจืด ต้มจืดวงผู้ดีนะคะ ล้อเล่นค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นต้มจืดวุ้นเส้นหมูสับนะคะน่าทานไหมคะเห็นไหม อือหือ นี่ค่ะเมื่อสองชามเออสองเมนูรวมกัน เห็นไหมแล้วก็นี่อือหือไม่อยากจะบอกเลยค่ะเปรี้ยวกับหวาน สวัสดีค่ะช่วง เชียร์อ๋อไม่ใช่ค่ะคาเรนพาพาชิมค่ะไม่ใช่พาชิมค่ะช่วงชิมนะคะนี่ค่ะก็ต้มจืดนะคะวุ้นเส้นหมูสับต้มต้มจืดวุ้นเส้น เลิศค่ะ feel เหมือนงานแบบว่า งานบุญเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผัดอันนี้นะคะ ร้อนอยู่ค่ะ ก็เลยไม่กล้าซดมาก นี่ค่ะ ที่เขาเรียกว่า หน่อไม้ฝรั่ง แต่มันก็คือแอสปารากัส กับหน่อไม้ดองแบบไทยๆ ฟินค่ะ ซุปกึด
Yummy.
ยำนี่ เห็นไหมอ่ะ กินข้าวก็ต้องฟิน ขาดนี้ก็ขาดแต่ปลากุ้งแห้งกันนะคะ กุ้งแห้งไม่มีจริงๆ ดูสามีช้อนมาให้สิ กินซุป สมอมาก นี่ตัดแล้วนะ มันยาวเอง มันโดนความร้อนมันก็เลยยืด